Do you want to know?
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอจากร้านที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์เป็นงานที่คัดเข้าร้านเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะสำหรับชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นงานสามตะกอนะคะ เรียกว่าลายโคมไฟเชิงช้างพื้นสีเขียวสวยนะคะสำหรับอาจจะมีเชิงบนล่างคู่แล้วก็จะมีช้างทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลายโคมไฟนะคะ สีเขียวอ่อนสวยมากๆเลยนะคะ ราคานั้นแจ้งไว้พูดคุยกันได้ค่ะ งานทุกชิ้นงานที่เข้าร้านนั้นก็มีการเช็ครายละเอียดรับรองไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ รายละเอียดของชิ้นที่2นะคะเป็นลายนาคล้อมโคมเป็นพื้นสีเหลืองทองนะคะ สวยมากๆค่ะ ก็จะมีรูปนาคนะคะ บนท้องผ้าเป็นสีเหลืองทองนะคะ มีเชิงบนล่างเป็นลายเป็นบายสีนะคะ เป็นสีทองสวยเช่นกันนะคะ มีเชิงบนล่างคู่สวมใส่สบายด้วยราคา แจ้งไว้เช่นกันได้มาตรฐานทุกชิ้นงาน งานที่เข้าร้านนั้นก็เป็นงานที่เช็ครายละเอียดหมดแล้วนะคะ ไม่มีตำหนิ แต่ถ้ามีตำหนิก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่าทางร้านเช็ครายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พร้อมอาบน้ำยาส่งฟรีด้วยนะคะ รายละเอียดของชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้เป็นลายบายสีเชิงช้างนะคะ ดูเหมือนจะเป็นลายเรือสุพรรณหงส์แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นลายบายสีนะคะ มีเชิงบนล่างคู่ สวมใส่สบายอีกเช่นเคยนะคะ เป็นงานที่สวยมากค่ะ ได้มาตรฐานทุกชิ้นงาน พื้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ ชิ้นนี้แล้วก็มีรูปช้างไม่ว่าด้านบนหรือด้านล่าง ถัดลงมานั้นก็จะมีรูป เรียกว่าเชิงก็งดงามเช่นกันนะคะ บนท้องผ้าจะเป็นรูปบายสีเต็มผืนเลยนะคะ รายละเอียดต่อไปนะคะเป็นงาน สามตะกอเรียกว่าลายโคมไฟเชิง ช้างพื้นสีเหลืองอ่อนสวยมากๆค่ะ เป็นงานที่ใช้ความสามารถจริงๆนะเพราะว่าแต่ละชิ้นงานนั้นก็จะมีการมัดลายไม่ว่าช้างก็ออกมาสวยนะคะ แล้วก็บนท้องผ้าเป็นลายที่มีความประณีตคมชัดมากๆค่ะ ไม่ว่ารูปช้าง หรือว่ารูปโคมไฟหรือว่าผ้าชิ้นอื่นก็เช่นกัน แต่ละชิ้นงานมีความประณีตมากค่ะ สวยทุกชิ้นงานนะคะ ราคาพูดคุยกันได้นะคะ มาดูรายละเอียดของชิ้นต่อไปเรียกว่าลายนกยูงนะคะ นกยูงสวยมากๆค่ะ ดูปีกรอบๆก็จะมีสีสันสวยจริงๆนะคะ คล้ายๆกับดอกไม้ดูดีๆก็จะเป็นลายนกยูงนะคะ เชิงล่างก็จะเป็นกระต่ายคู่ถัดลงมานั้นก็จะเป็นเชิงอีกชั้นหนึ่งนะคะ สวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้สวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่า นกยูงหรือว่ากระต่ายแล้วก็เชิงล่างสุดนั้นเป็นรูประยะสวยมากๆค่ะเป็นงานที่งดงามมากๆพื้นสีน้ำตาลนะคะหาเสื้อใส่ได้ง่ายด้วยเพราะว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะราคาแจ้งไว้ค่ะมาดูรายละเอียดต่อไปที่นี้จะเป็นลายโคมสีสันนั้นก็สวยเช่นกันนะคะพื้นสีน้ำตาลออกกลมนะคะราคาแจ้งไว้มีเชิงบนล่างคู่งานปราณีตสวยจริงๆนะคะดูแล้วก็มีระเบียบมากค่ะไม่ว่าการมัดลายออกมานั้นเป๊ะเลยนะคะทุกชิ้นงานมีเชิงบนล่างคู่สวมใส่ก็สบายด้วยนะคะแต่ละชิ้นงานที่เข้าร้านนั้นก็มีการเช็ครายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีตำหนินะคะเป็นงานที่ได้มาตรฐานทุกชิ้นงานด้วย รายละเอียดของชิ้นต่อไปนะคะชิ้นนี้เป็นลายโคมพื้นสีน้ำเงินอมม่วงสีสวยมากค่ะมีเชิงบนล่างเป็นรูปบายสีส่วนบนท้องผ้าจะเป็นรูปโคมงดงามมากๆค่ะสีสันนั้นก็สวยจริงๆนะคะเป็นสีที่สวยมากค่ะสีที่ดูเข้มนะคะหาเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายไม่ว่าสีแดงสีชมพูสีอื่นที่อ่อนกว่าใส่ได้ทั้งหมดนะคะบนท้องผ้าเป็นลายที่สวยโดดเด่นนะคะดูดีๆก็จะมีคล้ายๆกับรูปหัวใจคู่นะคะบนท้องผ้าจะมีสีสันไม่ว่าสีแดงสีเขียวนะคะหาเสื้อใส่ได้ง่ายจริงๆนะคะมาดูรายละเอียดต่อไปลายชิ้นนี้จะเป็นลายเชิงล่างเป็นพื้นสีเขียวเข้มเลยนะคะส่วนเชิงก็จะเป็นสีสันที่งดงามมากๆการมัดลายได้สวยนะคะเชิงสวยจริงๆเป็นพื้นสีน้ำเงินนะคะราคาแจ้งไว้พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะไม่มีปัญหานะคะขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะก็มาดูรายละเอียดของงานชิ้นต่อไปนะคะชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะเรียกว่าลายเต่าน้อยเชิงช้างพื้นสีแดงนะคะบนท้องผ้าจะเป็นรูปเต่าน้อยเต่าน้อยนั้นเป็นลายมงคลนะคะการมัดลายถ้าเล็กๆแบบนี้จะยากมากค่ะแล้วก็จะมี เชิงบนล่างคู่ส่วนใหญ่งานชิ้นนี้จะเป็นงานที่มาจากที่เดียวกันการมัดลายก็จะคล้ายกันนะคะฝีมือปราณีตเหมือนกันด้วยขนาดมาตรฐานทุกชิ้นงานนะคะ รายละเอียดของชิ้นต่อไปนะคะ เป็นลายนกยูงคู่สีสวยมากเป็นสีชมพูอมม่วงค่ะท้องผ้านั้นจะเป็นสีชมพูอมม่วงสีสวยจริงๆ มีรูปนกยูงคู่นะคะ นกยูงคู่ก็เป็นลายมงคลสีสวยมากค่ะ แล้วก็เป็นนกยูงคู่ที่มีหางลงนะคะ เชิงล่างก็งดงาม งามจริงๆนะคะ สีก็สวยนกยูงก็งดงามนะคะ ลายมงคล สนใจชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ งานวันนี้เป็นงานสามตะกอที่มีความงดงามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ทรายด้วยนะคะ